สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับสมุนไพรดีๆที่ทรงคุณค่าสมุนไพรที่เป็นความภูมิใจของคนไทย ถ้าเราจะพูดถึงผักพื้นบ้านโดยเฉพาะผักพื้นบ้านของภาคใต้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นภาคที่มีการใช้ ผักพื้นบ้าน หลากหลายชนิดที่สุดของประเทศนะคะตัวหนึ่งเลยที่คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงต้นนั้นก็คือต้นที่ชื่อว่า มันปู นะคะลักษณะของต้นมันปูจริงๆมันปูเป็นไม้ยืนต้นนะคะ จริงๆต้นสูงใช่ ดูยากก็เลยเด็ดใบมาให้ดูนะคะก็จะเห็นลักษณะของใบเส้นใบค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็จุดสังเกตสำหรับตัวเองเนี่ยคือนอกจากรูปร่างใบที่เรียวยาวสวยเส้นใบเส้นกลางใบชัดเจน จะเห็น ตุ่มแดงๆ ที่ข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อต่อระหว่างตัวก้านใบกับตัวก้านช่อใบ นะคะ เราจะเห็นสีแดงชัดเจน นะคะ รสชาติของมันปู มันก็ฝาดฝาดเปรี้ยวๆอ่ะเนาะบอกตรงว่า คือนับถือคนที่ชอบกินผักจริงๆค่ะว่าผักบางอย่างไม่อร่อยเลย แต่เขากินได้อย่างอร่อยอร่อยซึ่งบางทีบางต้นตัวเองก็ไม่สู้เหมือนกัน แต่มันน่ามหัศจรรย์ตรงไหนต้นมันปูนี่งานวิจัยล่าสุดนะคะเรามาพูดกันก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่สมุนไพรรสฝาดสรรพคุณคืออะไรคะ สมานแผลภายนอกภายใน ช่วยรักษามะเร็งรักษาการอักเสบในร่างกาย แล้วก็มีรู้สึกมันปูนี่น่าจะอมเปรี้ยวด้วยถ้าอมเปรี้ยวก็ช่วยของระบายแล้วก็ฟอกเลือดคือ ถ้าเราไม่รู้จำสรรพคุณไม่หวานไม่ไหวเพราะว่าต้นไม้เมืองไทยมีเป็นหมื่นชนิดแล้วทุกชนิดต้นไม้ทุกต้นคือสมุนไพรนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น มันก็ยากที่จะจำหวาดไหวว่าสมุนไพรตัวไหนมีสรรพคุณอะไรให้ใช้วิธีว่าสมุนไพรตัวไหนที่รับประทานได้เน้นย้ำว่ารับประทานได้นะคะไม่ใช่ไปรับประทานหรือว่าไปกินลองดูทุกต้นไม่ได้นะถ้าไม่เก่งพอไม่มียาแก้พิษพอไปเจอ ต้นตายก็ตายนะคะ สมุนไพรตัวไหนที่กินได้หรือกลุ่มของผักพื้นบ้านที่เราสามารถจะชิมเขาได้เนี่ย ก็ดูตามรสไปเลยนะคะอย่างต้นนี้มีรสฝาดก็แน่นอนฝาดคือสมานแผลภายนอกภายใน แต่ฝาดแสลงกับอะไร ฝาดแสลงกับคนท้องผูก นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนท้องผูกอ่ะ ก็ไม่ควรไปกินของฝาดเพราะมันจะยิ่งผูกยิ่งขึ้นแต่มันปูนี่เขาแปลกอยู่อย่างคือเขาฝาดด้วยเปรี้ยวด้วยแสดงว่าเขาก็คงจะมีตัวกันตัวแก้ของเขาอยู่ในตัว นะคะคือช่วยสมานแผลแล้วก็ ไม่ผูกอ่ะก็ต้องระบายได้นะคะแต่งานวิจัยล่าสุดมีการพูดถึงว่ามันปูเป็น1ใน2ผักพื้นบ้านที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอนตี้ออกซิเดนต์ มากที่สุด นะคะในบรรดาผักพื้นบ้านของไทยทั้งหลายนะคะนี้จากงานวิจัยอีกตัวหนึ่งที่คู่กับมันปูก็คือใบมะม่วงหิมพานต์ซึ่งก็แน่นอนว่ามีแต่คนภาคใต้เท่านั้นที่จะกินหรือเปล่า นะคะก็อีสานกินด้วย <laughs> คือเราก็ แต่เราก็ไม่เห็นค่อยจะกินนะแต่ก็คงกินอยู่บ้างนะคะสองตัวนี้ต้านอนุมูลอิสระมันดียังไงก็ป้องกันการที่จะเกิด ก่อกลายเป็นมะเร็งนะคะเพราะนั้น ใครไม่อยากเป็นมะเร็ง ก็ไปหามันปูกินซะซึ่งเราจะพบเห็นได้ตามร้านอาหารภาคใต้ แต่ก็ไม่ทุกร้าน นะคะ ก็ ปลูกไว้กินเองที่บ้านแล้วกันเนาะ ไม่ได้ยากอะไรเลยต้นนี้ไม่จุกจิกไม่งองแงไม่เรียกร้องความสนใจใดๆทั้งสิ้นค่ะเอาปลูกลงดินพอเขาเริ่มติดแล้วก็สนุกสนานในการแตกใบให้ได้เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยทนโรคแมลงนิดนึงแมลงมันฉลาดนะคะมันเลือกกินแต่ไม้ที่มีสรรพคุณในการรักษาหรือแมลงทุกวันนี้มันเป็นมะเร็งกันเยอะก็ไม่รู้ ตัวมันกินไอ้ไม้กลุ่มรักษามะเร็งซะแหว่งหมดเลย นะคะก็ฝากเอาไว้ ถ้า อยากที่จะป้องกันอย่าไปพูดถึงการรักษาเลยนะคะเอาป้องกันก่อนหนึ่งในสมุนไพรที่จะฝากเอาไว้ในดวงใจของทุกท่านเลยคือ ต้นมันปูนะคะวันนี้วรากรสมุนไพรก็จะขอฝากเคล็ดลับดีๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากที่รับชมรับฟังสวัสดีค่ะ